สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ สูตรที่เดินมายาวนะครับ ก็หลุดไปแล้วนะครับ สูตรได้หนึ่งกับสองนะครับ ส่วนตัวสูตรที่เข้านะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ มาแปดกับเก้านะครับ แล้วก็สูตรที่สองนะครับ มาเลขห้านะครับ ก็ขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูสูตรใหม่กันนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าสองสูตรนะครับ แล้วมีสูตรใหม่เข้าไปหนึ่งสูตรนะครับ เพื่อนำมาจับวินกันนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> เราก็มาเริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือสูตรที่เดินต่อนะครับ คือหลักหน่วยนะครับ บวกสามคงที่นะครับ เราก็มาดูนะครับ งวดหน้าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับ แปดบวกสามเป็นหนึ่งกับสอง สองบวกสามเป็นห้ากับหกนะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็จะใช้หลักพันสองครั้งนะครับ หลักหน่วย สองครั้งนะครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่กับห้านะครับ หกบวกหกเป็นสองกับสาม สองบวกสี่บวกสี่เป็นแปดกับเก้านะครับ ทีนี้มาดูสูตรใหม่กันนะครับ สูตรที่สามนะครับ เราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลัก สิบสองครั้งนะครับ หลักหน่วยสองครั้งนะครับ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะครับ แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับ เราได้หกนะครับ เหลือหน้าสองแต้มเป็นแปดนะครับ ผลรางวัลหนึ่งว่าถัดมานะครับ ออกหนึ่งห้าแปด ห้าแปดหนึ่งแปดห้านะครับ งวดต่อมานะครับ แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะครับ เราได้หนึ่งกับสามนะครับ ผลรางวัลออกห้าสามสองสองห้านะครับ งวดต่อมานะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเราได้เจ็ดกับเก้า ผลรางวัลออกเก้าแปดห้าเจ็ดเก้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สูตรแรกนะครับห้าบวกสามคงที่นะครับเป็นแปดกับเก้า สูตรที่สองนะครับสี่บวกศูนย์นะครับเป็นสี่กับห้านะครับ และสูตรที่สามนะครับ เจ็ดบวกเก้านะครับเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสองนะครับเราได้สองกับสี่ ตัวที่ชนกันก็คือเลขสี่นะครับ ก็เด่นไปที่เลขสี่นะครับ จะเด่นต่อเลยไหมนะครับสี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้านะครับ แต่เลขวิ่งในงวดนี้นะครับวิ่งได้ตัวเดียวที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรเก่าได้หกสูตรใหม่ได้หนึ่งนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผมเน้นไปที่เลขสี่นะครับในงวดนี้นะครับ กันสี่หกสี่หนึ่งนะครับ สองกับสี่นะครับวิ่งรูดสองกับสี่ถ้าสูตรมานะครับเน้นไปที่หลักสิบบนนะครับ เน้นหลักสิบ ที่สองกับสี่นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ก็จะเป็นสองสี่ สองห้าสองแปดสองเก้านะครับ สี่สี่ สี่ห้าสี่แปดสี่เก้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ สามตัวถ้าใครชอบ ถ้าคิดว่าสี่ชนแล้วมานะครับก็นำหนึ่งกับหกไปเข้าไปประกบเป็นสามตัวได้นะครับลองกันดูนะครับ ก็ลองเน้นไปที่เลขสี่นะครับสี่แปดสี่เก้านะครับ ใส่เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เลขหก แบบนี้นะครับ ที่มาของหกก็คือสูตรเก่านะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนที่มาของหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ บวกสี่นะครับ ก็เป็นสูตรวิ่งตัวเดียวนะระยะสั้นนะครับ ความจริงสูตรวิ่งตัวเดียวระยะสั้นก็มีหลายสูตรนะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันเพียงเท่านี้นะครับ หากเข้าก็ดีใจด้วยนะครับไม่เข้าก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่การคำนวณย้อนหลังนะครับชอบคอยตามนะครับย้ำทุกคลิปนะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ